สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ธนาคาร แจงแล้ว หลังระบบโอนล่ม ธนาคาร แจงแล้ว หลังระบบโอนล่ม สอง กุมภาพันธ์ หกห้า สมาคมธนาคารขอชี้แจง กรณีระบบการโอนเงินของธนาคารเกิดข้อขัดข้อง เป็นระยะของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ลูกค้าไม่สามารถทำธุรกรรมได้ โดยสาเหตุสำคัญเกิดจากจำนวนธุรกรรมที่มากกว่าปกติ เพราะเป็นช่วงเวลาสิ้นเดือน และการมอบอั่งเปาในเทศกาลตรุษจีน ซึ่งทุกธนาคารได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต่อเนื่อง สมาคมธนาคารไทยขอเรียนว่าขณะนี้เหตุขัดข้องดังกล่าวได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางธนาคารได้ตามปกติ และธนาคารได้เริ่มปรับปรุงรายการเข้าบัญชีที่ล่าช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าบางส่วนที่โอนเงินแล้วมีการตัดบัญชีแต่ปลายทางยังไม่ได้รับเงินนั้น ทางธนาคารจะดำเนินการปรับปรุงบัญชีเร่งด่วนให้กับท่านภายในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกห้า ไม่เกินเวลา สิบเก้า นาฬิกา จึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ